วิธีทำให้ขนมครกเก็บความร้อน เก็บความอุ่นเอาไว้นานๆนะครับนะวิธีก็คือ นี่ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆครับหาตะแกรงเหล็กแบบนี้ครับนะแบบนี้เห็นไหมครับนี่นะเป็นตะแกรงเหล็กครับนะเห็นไหมครับนี่นะครับนะตะแกรงเหล็กแบบนี้ครับนะให้เพื่อนๆครับ วางลงไปที่เบ้าขนมครกแบบนี้ครับนะ เสร็จแล้วครับ ก็ให้เอาขนมครกเราครับที่สุกแล้วนะครับนะ วางบนนี้ครับ วางให้เต็มครับนะ แล้วก็เปิดไฟครับ เปิดไฟอ่อนอุ่นไปเรื่อยๆครับขนมครกก็จะคงร้อนอยู่ไปเรื่อยๆครับมันก็จะไม่เย็นครับมันก็จะร้อนไปเรื่อยๆครับมันก็ยังเก็บความร้อน เก็บความอุ่นได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับมันจะไม่เย็นครับนะ แบบนี้ครับ แบบนี้ดีกว่าครับนะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใส่ไว้ในเบ้าเลยอย่างนี้ครับนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟอ่อนทิ้งไว้ครับ ขนมครกมันมีโอกาสที่จะไหม้ได้ครับนะ มันมีโอกาสไหม้ได้ แต่ถ้าใส่เอาไว้งี้จะปลอดภัยมากกว่าครับ จะไม่ไหม้ครับนะ ใส่วันนี้ให้เต็มครับ แล้วก็เปิดไฟอ่อนปล่อยทิ้งไว้เลยครับขนมครกเราก็จะเก็บความร้อนได้เอาไว้นานๆครับ นี่คือวิธีแบบง่ายๆครับนะเพื่อนๆลองทำดูนะครับ